ทีดีอีดีเซเว่นมับเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนที่คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ สิบเก้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลิกา อินเตอร์ตูคู ชนะ เอฟ ซี เค ที พี ห้าศูนย์ ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง ทอตูเรยาวิกแพ้ฟจอนเนอร์ หนึ่งสี่ ผลฟุตบอลฟินแลนด์แคคโคเนนไซนาโจเอ็นเจเคอาคาเตเมีย สอง ชนะวาซาวี พี เอส อาคาเตเมีย ห้าสอง จี บี เค คอกโคลา ชนะ อูลุนซาโลปันโล สามหนึ่ง ผลฟุตบอลอุซเบกิสถานซูเปอร์ลีก ซอกเดียนา จิซัก ชนะโคลัสอูเกน หนึ่งศูนย์ เอฟ เค แอนดิจอน เสมอ คีซินคัมซาลาชอน หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์คัพ ไอ บี วี เวสมาเนยา แพ้ วาลูเรยาวิก ศูนย์หนึ่ง อาฟตูเรดดิ้ง แพ้ ฟาร์มเรกยาวิก ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลสวีเดน แอตตันนอต ไอ เอฟ เค สต็อกซัน ชนะ แฮมมาบี้ ที เอฟ เอฟ สองศูนย์ เอฟ ซี สติกโฮม อินเตอร์นาซิโอนาเล เสมอ วาซาลุน ไอ เอฟ ศูนย์ศูนย์ เอฟ ซี อารันดา แพ้ กาเบิร์ก บี เค ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลสวีเดน แอตตันเซาท์ เอสคินส์มินเน่ ไอ เอฟ แพ้ ฮันเซนโฮม ไอ เอฟ ศูนย์สาม บี เค โอลิมปิก เสมอ อาเรียนา เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง แองเจิลโฮม เอฟ เอฟ แพ้ ยอนโคปิงโซดา หนึ่งสอง ลุน บี เค ชนะ สคอฟเด เอ ไอ เค สามศูนย์ ฮันส์ควาสนา เอฟ เอฟ เสมอ นอร์บี้ ไอ เอฟ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลสวีเดนวูแมนส์ดามอลสเวนคานส์ เอฟ ซี โรเซนสกาดหญิง เสมอ วิสโจ จี ไอ เค หญิง สองสอง คริสเตียนสตัส ดี เอฟ เอฟ หญิง ชนะ ลินโคปิงหญิง สามหนึ่ง ปีเทีย ไอ เอฟ หญิง แพ้ บี เค ฮักเคนหญิง ศูนย์ห้า ผลฟุตบอลลิทัวเนีย เอลีก ซูดูวา มารีแจมโพ เสมอซันกิรินส์ วิลนีอุส สองสอง เอฟ เค ปาเนียเวจิส ชนะไดนาวาอาลิตุส สองศูนย์ เอฟ เค ลิเตเลียไอ ชนะ เอฟ เอ ชาอูเล ห หนึ่งศูนย์ เอฟซี เฮเกิลแมน แพ้เกาโนซินเกลิส หนึ่งสอง ดาซิยากาสเทลซิอิ แพ้บันกากาสได ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกหญิง มุงยองซัมมูหญิง เสมอโซลเอฟซีหญิง สองสอง ซูวอนเอฟซีหญิง ชนะชังกยองเอฟซีหญิง หนึ่งศูนย์ เซจองเอฟซีหญิง แพ้คยองจู เคเอชเอ็นพีหญิง หนึ่งสี่ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคสลีกา ลาติชนะคูบี ศูนย์สี่ เฮลซิงกิ สองหนึ่ง แจ๊บเสมอ อีเคนัส ไอเอฟ หนึ่งหนึ่ง จิปโปโจเอนซูแพ้ ทีพีเอสตูคู หนึ่งสอง ผลฟุตบอลคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ในสหรัฐอเมริกา พัลไมรัส ชนะ อัลอาลีไคโร สองศูนย์ อินเตอร์ไมอามี่ ซีเอฟ ชนะปอร์โต้ สองหนึ่ง ผลฟุตบอลยูฟ่า ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพในโรมาเนีย โรมาเนีย ยู สิบเก้า ชนะเดนมาร์ก ยู สิบเก้า สามศูนย์ มอนเตเนโกร ยู สิบเก้า แพ้สเปน ยู สิบเก้า ศูนย์ห้า สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมาแม่ จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่ รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ